สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสาวสกลคนเทิงเขา Channel นะคะคำเตือนเนื้อหาในคลิปเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ มาถึงหวยรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ เริ่มกันที่แอดสุดขอบฟ้าเนาะให้เด่นเก้ามาตัวเดียวนะคะ ให้เก้าห้าแปดมาห่างเดียวเลยเนาะฟันธงเลยทีเดียวนะคะ ต่อไปที่เซียนแปะโรงสีนะคะ ให้เก้าห้าสอง สามสามแปด ห้าสอง แล้วก็สามแปดค่ะ ต่อกันเลยที่พ่อน้องมีนแบ่งปันเพื่อบุญนะคะ เจ็ดสี่สอง สี่สอง สี่เจ็ด เจ็ดสอง แอดคนนี้ให้ ศูนย์สองห้า สองห้า นะคะ ฟันฟันเลยเนาะ เจ๊กุ้งพารวย งวดที่แล้ว หนึ่งเจ็ด งวดนี้ฟันหนึ่งหาง สองเจ็ด นะคะ ของแอดทอนเด่นเก้านะคะ บนเก้าเด่นล่างสามเนาะ บนเก้าเด่นหนึ่งเก้า เก้าสองนะคะ ล่างเด่นสามห้า เจ็ดเก้า สามตัวมีศูนย์หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสองนะคะ มาถึงยืนงงในดงตีนกันบ้างนะคะ งวดที่แล้วเข้าแปดหกหนึ่งนะคะ งวดใหม่ให้แปดศูนย์ห้า ห้าศูนย์เก้าเนาะ อันนี้เป็นเลขเด่นนะคะ เลขปู่นาไข่หกหก เลขกุมารแปดหกเจ็ด เลขลุงพลหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดสาม เลขฝันหกสามสองเจ็ดสาม เลขโควิดสิบเก้านะคะ พรบฉุกเฉินยี่สิบห้า ปิดสถานบริการสามสิบสี่ ฉบับที่เก้า แอดจับสามตัวให้แล้วนะคะ เผื่อจะเข้าวินน้องงวดนี้นะคะ มาแรงนะโควิดสิบเก้านะคะ อันนี้ของแอดหนุ่มตาคลีนะคะ ให้วิ่งบนเก้านะคะ มีคลื่นแล้วก็มีฟันธงนะคะ คลื่นมาที่สามห้าเก้านะคะ ฟันธงมาแล้วได้สามหกเก้านะคะ ส่วนชุดรองหรือว่าชุดเบิ้ลก็ตามนี้เลยค่ะ อันนี้ของแอดระเด่นเฮียโก้แล้วก็แอดหนุ่มนะคะ สามตัว สามตัวเนาะ จับคู่ให้สามตัวเด่นบนเก้าเหมือนกันนะคะ งวดที่แล้วเข้านะคะ เข้าโต๊ะหนึ่งหกแปด อันนี้เป็นทะเบียนรถป้ายแดงแม่สมพรถวายปู่นะคะ ห้าสามสามเก้านะคะ จับคู่สองตัวและสามตัวให้แล้ว ทะเบียนรถป้ายแดงมักจะให้โชคนะคะ ทุกท่านก็ซื้อติดๆไว้ก็ได้เนาะ นะคะ ทะเบียนรถป้ายแดงอีกท่านนะคะ ยูทูบเบอร์ที่บ้านกกอกนะคะ พี่หนูนานะคะ ให้ศูนย์สี่หนึ่งสามนะคะ ทะเบียนรถเนาะ มาที่เครือกล้วยออกกลางลำต้นที่บ้านกกอกนะคะ ที่บ้าน บ้านสวนยาอาชินะคะ มีเจ็ดสิบสองลูก หกหวีนะคะ หนึ่งหัวนะคะ แอดจับสองตัวแล้วก็สามตัวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีเจ็ดสองหก เจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดสองเก้า สองหกหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ดนะคะ น่าซื้อนะคะทุกคน กล้วยออกกลางลำต้นเนาะ มาที่สรุปหวยเด่นนะคะ เด่นบน เด่นบนเก้านะคะ เด่นล่าง เด่นล่างให้สามเนาะ มาที่ของแอดหนุ่มนะคะ บนตัวเดียวหนึ่งเก้านะคะ จับสามตัว แปดหนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งเก้า เก้าหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งเก้านะคะ โค้งสุดท้ายแล้วของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ หกสี่ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้ด้วยนะ จะได้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวีดัสสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ